สบายดีสบายดีสบายดีเอฟซีถูกฐานเด้อกันสิเก่าสินเกยาแบบเจ้าสง่งเอาหลอนหนุ่มลาวเด้อสบายดีสบายดียดตอนนี้เขากะเดินทางมาถึงสัพานขามคือเก่านาร จากมาแต่พูดหลัดพี่น้องมาแต่ดใส่ปติมาแต่หาอ์ดขน,นาดนี้ว่าเป็นทรงแม่บ้านเบนอยู่คนละเขตถนนเรียบคลองสองเขตญานาวาเนาะไปบึงมองบนทำเลตลาดขา,ายกับเขา่าพอดีบ้านเาก็กลับมาเจอเก่ากลับมามองอยูมองผักมองเศร้าของลูก,ลก น้องๆทั้งสองที่เขียร้างคำแหงเรื่อว่าเขียบหมู่บ้านธนากนพรพะรากรซอยร่างคำแหงหกสี่เนอมาหอดมาถึงเรียบร้อยบางทีลุลุดกับจากลุงสาวเนี่ยนะทุกคนนะจากลุ้งสาวลุงกำมลงผิดเนาะก็เลยว่ามุ่งๆน้อยหนึ่งเอาหลุด ถามตรงนั้นถ <Okay. S 1> ามเลยออดไโอเคด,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 ดีซอยลงมมังคำแหงหกสี่เหย่งมองมาเนี่ย ลงกลับลงอีกแล้เก็ไ่ได้เบิ่์นฮันสออมองมันพระว่างหรดซาล็กตามก่นกนกนมนอนนาบรรยากาศยามแรงพี่น้องเลยสี่มุงหามุงแรงประมาณนี้ลาฟ้าหนาลาย่มมาไดงพี่น้องรถมันปกอยติดันไดนมันส่วงคำเสมอวันเลยวเวลาหรือการหรืองาน,น,น สบายดีเอฟซีทุกคนเด้อนี่ยแหละี่น้องเลยการผสะชุมรูปสี่สิบบาทมีที่ชีวิตคนไก่บะหาขายแรงงานตามเด่นตามดินพี่น้องเอ,อ้ยน้องกับการใส่ชีวิตอยู่ในเมืองไงเอฟสี ประมาณนี่หลุดลงเรือวัดไดออกจากบ้านเศรา้าจากบ้านพักก็คือว่าต้องใส่เงินลดด้พี่น้ดดนองอเอ้ยก็พอธรรมดาชีวิตริ่ร่นพี่น้องเอ้ยเพื่อความอยู่รอดบนสพานหรือว่าถนนลอยฟ้าและเ่บูเชอืน่นทั้งโปดทั้งอากาศก็ได้ ทาทังเพ้นทาผิดตัเด้อถ้าประเสิมือทางเพ้นผิดคูน้ำโคองปากปดจานเนาะอันนี้เอากระไลสุดทางเพ้นผปกาเื่อกรเของกัดิ้ยิงลิง,ลงหรือวันโหลดเข้าไปท่องยูทูบนำโหลดเป็นวิดีโอลงคลิปน,นำเด้อทุกคนเด้อสบายสบายดีเพ้นลูกน้ำโงปาหปวจานเนาะทีมาอย่างเบิ่งานอย่าง,าง,างนี้นข้นสปิดลาอยู่แล้วประมาณนี้เหมือนเ้าเนาะสิมน

หรือี100่บล้อยเมตรกมดแล้วอย่างมากเขาเดียวกับปวดขาอะไรได้ทุกคนเนี่ยหนึ่งสี่มา,าจากสายหาหนึ่งสี่เจ้าก็เวยขาขึนอยนนเรื่อว่านั่งมาแต่ตลาดมีนบุรีกับเขาจะนั่งสายหนึ่งหกแปดเนาะเป็นหลดุดรับอากาศมาลงอยู่ซอยรังคำแหงหกหนึ่งหกสี่เรือว่าหมู่บ้านธนกร ยินางกทักทายสบายดีเอฟซีทุกฐานเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้กับผมมียิ่งลายเนาะเอาผ่าบรรยากาศออวิวถนนนนทางแถวในเมืองมาสัา่นจ้าจะหักโฉมนำกันท,ท,ปป e ทักทายสบายดีเอฟซีทุกฐานเด้อคอมาก,ก็จะลืมคอมบอกคอมเมนต์ทักทายกันได้เนาะถามข่าวทักข่าวกันได้เด้ออยใหญ่กู ป้ายโฆษณากับพ <having> e ิล yeah, ึกพิโลพลังการงานสร้างยังกระไดคนจิ๋งจ้านกหรงาบนียโตรมองดีบ่างมีบ่าเห่งยังนีอยที่สวนสาธารณะกับบํเหน่กตักก็แต่งเลย ตยดที่ได้เป็นพวกอาหารตามสั่ง,องสองข้งมีหมตัวพวกลายเมยงต้องมาลำโมเดลผสขค่ะฟังฟังสเต็กหลางสเต็ก จะทำกระลงหันนี่ลงสาวลงตีนข้างเจ้ซอยเอิย็กหมู่บ้านของปักเสามของเสาหองอยูออ่กันเรื่เสาเขาซื่อเออหัดจะซมไว้วยวอ,อยู่ในกลุ่มสิหนูกองง่ายบันไดได้ใส่สิบในกุ่มสิบนำในปืนไฟ คือเราอยู่ในต่างจังหวัดตามชนมบทเนี่ยหนองสุกันประมาณนั้นคนะุณผู้ชมแล้วก็อนอกอยู่ทำงานอยู่ฟาร์มไก่อยู่แบบบรรดาญู่แเขธรรมชาติก,กะเนี่ยนึงอันนี้มาอยู่ในเมืองกะเน,นงเนี่ยนึงแตกต่างกันหลายปราสันสานคาุณผู้ชมโอ้โว แล้วกันเนี่ยพี่นอ้องเออชีวิตต้องสู่เมื่อได้เข้ามาแล้วก็ต้องสู่ต้องสู่กับสภาพแวดล้อมต้องสู่กับสิ่งที่มันจะท้าทายหลายสิ่งหลายแนวว่าสั่นซะมันกับกายเนี่นงนา,างๆมันก็เป็นเงินเป็นทองเบิ้อสี่แต่บทีงคิงเราเรื่องตังเราได้ท่านผู้ชมเลยสี่ ไปเอาปเจห้องน้ำลูกทรายทำงานอยู่นี่เด้สารผสมด้วยเสียเบ่งน้ำกัน,นเออนาะงานอาจจะระว่างอาจะน้อยหลดหลร้อ,อยที่เท่ายางัามารเป็นซ้อยลำคำแหงหกหนึ่งหกสี่ส อันนี้กันีีประกอบการมีร้านอาหารลายเดียวทำงานอยู่ร้านร้านนีน้าร้านไอศกรีมอิตาเลียนเฮ้ยเป็นจอเลย

ละฮวังโจดวัดดีเป็นไงทำงานสบายสบายดีน้ำเปล่าน้ำเปล่าอ้าวนึกว่าน้ำโออิชิโอเจมไปเพราเลยละเรียนเรียน ้ังไงเน้หนูสู้สอ่าเข้มแข็งเแข็งโอเคสู้สู้สู้สูลุยไลสดไลสดถ้ากจะเปโหลดเป็นลงยูทูบเอาอันนี้แรงกินยังแรงอ่าอ่าไม่กดย่งเนื้อหมูมูไรโอเคแม่กัดลงมือคายมือได้แหละ Banh em mục hộp lèo nhắn lại dáng nhỏ. Ló tóc kép kép em mô mãi. Nãy là sút cháo kê ไอศครีมตะเลียว่าขนระถน้าลงลเลด้วยทางสบายสบายเรามาไปเจห้องเจห้องไขห,ห้องตปดายแล้วก็จะพักผ่อนอาน้ำาอาบตาลแล้วก็มาลงมาซื้อกับข้าวไว้รอลูกตอนดึกเพราะว่าน้องบองเขาจะทำงานกาปปะดึกประมาณห้าทุ่มประมาณห้าทุ่มไปเลย กีนี้ตะโกนเสียงใส่้น้องๆให้เขาทำงานคุ้มค่างกันน้องนวรนั่นุวดน้วดนั่นนวดงานคุ้มค่างตะโกนมาใส่เกีนใกล้มาถึงแล้วท่านผู้ชมใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงที่พักทำงานแล้วโอ้ยประตูหน้าต่างก็ปิด ชมมาถึงแล้วตึกนี้แหละสองตึกนี่แหละตึกที่เช่าเนี่ยตึกนี้อะถึงแล้วทา่านชมนิชาเพลสชาติแล้วเดี๋ยวห้ามปั๊บน้ำหลับใต้แล้วก็ลงไปซีกับข้าว นี่ยแล้วท่านไปสืบแค่เดินขึ้นมาเขาเหนื่อยแล้วฉันห้านู่นนะฉันสองโหได้เหนื่อยเลยละได้เหนื่อยเลยเดินขึ้นมาัะ การรินรนชีวิตคือการต่อสู้อ่ะตู้เย็นตัเดอ๋ยเนาะแอะมันเย็นมีห่างไปเนาะออุ้ยมันดำโอเค โอเคึงห้องแล้วโอ้โ oh นีข oh. ้ามากรองไว้อยู่กองขุดูดเลยนั้องเราเปฮยลโัลโอเคถึงห้องแล้วท่านผู้ชมโอ้ห oh, น้องบอลนีข้ามันตั้งหลายถุงสองสี่เผือ okay. น่จะเป็นข้าวเยน็น

ดีโอเคก็เด้อทุกคนเด้อโอเคก่อนบาทเดี๋ยวเขาจบคลิปกลา์ลงก่อนบ่กขอบใจสัตวระบุเขามาหักสเนาะโอเคโอเคบ๊ายบายพอกนใหม่ไล์หน้าคลิปหน้าโคตรห้องโคตรห้องพอดีแล้วเป็นโอเคโอเคเด้อบ๊ายบาย